ถือเป็นตลกรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับการจับตามองอย่างมากครับสำหรับเจแปน ภาณุพันธ์หรือที่หลายคนรู้จักในนามเจแปน6ฉากครับจานตลกดาวรุ่งที่ได้ชื่อว่ากำลังมาแรงในพ.ศ.นี้ครับภายใต้ช่อง Workpoint TV เราจะเห็นได้ว่าเจแปนมีบทบาทในการสร้างเสียงหัวเราะมากมายหลายรายการเรียกได้ว่าไปโผล่รายการไหนก็สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชมได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าเจแปนจะเป็นที่รู้จักและสร้างชื่อมาจากรายการ6ฉากครับจานแต่ในความจริงแล้วเขาได้เข้าวงการบันเทิงจากการไปออกรายการซุปเปอร์มัมกับกลุ่มเพื่อนจนทำให้ผู้ใหญ่ในช่องเห็นแววความสามารถและติดต่อมาร่วมเล่นชิงร้อยชิงล้านจนกระทั่งมาถึง6ฉากครับจาน หลังจากนั้นเจแปนก็ได้พัฒนาฝีมือการแสดงของตนเองมาอย่างต่อเนื่องผสมผสานกับการยิงมุกตลกที่เป็นเอกลักษณ์ร่วมสมัยจึงทำให้เขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เจแปนไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ในช่อง Workpoint TV เท่านั้นแต่เขายังมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในคอนเทนต์ทางช่อง YouTube ซึ่งยูทูบเบอร์คนดังหลายคนมักจะคว้าตัวเจแปนมาถ่ายทำคอนเทนต์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมก็ดึงเขามาร่วมรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะรวมถึงนิกกี้ณฉัตรในรายการแชร์โลมาเป็นต้นครับในขณะเดียวกันเจแปนก็มีช่อง YouTube ที่ทำกับเพื่อนๆจนได้รับความนิยมอย่างช่อง Buffet Channel และช่องของเขาเองอย่าง iPan Channel ที่ทำให้หลายคนได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของเจแปนมากขึ้นเมื่อหลายรายการทาง YouTube คว้าตัวเจแปนมาร่วมงานรวมถึงมีผลงานในช่องตัวเองก็ย่อมส่งผลให้เขากลายเป็นตลกคนดังที่เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นรวมถึงคนรุ่นใหม่ที่เสพคอนเทนต์ออนไลน์เป็นอย่างดีที่ผ่านมาเจแปนไม่ได้มีความสามารถแค่การอัดรายการเท่านั้นแต่เขายังผ่านงานแสดงมาแล้วหลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องผีเข้าผีออกในปี 2556 เพื่อนขีดเส้นใต้ในปี 2558 เรื่องนี้เขาได้ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับเองด้วยและภาพยนตร์เรื่องสารแหน่ Love You ในปี 2560 ครับในส่วนของงานแสดงทางโทรทัศน์นอกจากเขาจะมีผลงานชิงร้อยชิงล้านในช่วงละครและ6ฉากคับจานแล้วก่อนหน้านี้เขามีผลงานเรื่องฟิตเนสเสด็จยาในปี 2559 มาก่อนโดยเจแปนได้มารับบทเป็นหน่อไม้ นอกจากผลงานเบื้องหน้าในวงการบันเทิงแล้วต้องบอกว่าเจแปนก็ยังมีความสามารถในการทำงานเบื้องหลังอีกด้วยด้วยความที่เขามีความสนใจและชื่นชอบงานเบื้องหลังเป็นทุนเดิมจึงทำให้เขาเลือกที่จะเรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชาภาพยนตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเมื่อเขาขึ้นชั้นปีที่ 2 เจแปนก็ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนทำหนังส่งประกวดจนกลายเป็นที่มาของบริษัทโปรดักชั่นเฮาส์กับเพื่อนๆอีกด้วยเขาใช้ความชอบและความสามารถที่มีผลักดันจนตัวเองประสบความสำเร็จทั้งงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังในเรื่องข่าวคราวส่วนตัวเจแปนก็เป็นอีกคนบันเทิงที่มักได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป ซึ่งดูจากกระแสข่าวที่ผ่านมาในปีที่แล้ว การเลิกรากับสาวนอตก็ทำให้เขากลายเป็นที่สนใจอย่างมาก เช่นเดียวกับกระแสของชาลอตออสติน มิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ผ่านมา ซึ่งมีบรรดาแฟนคลับ อิงฟ้าชาลอตเกิดความไม่พอใจที่มีโมเมนต์เจแปนชาลอตออกมา นั่นแสดงให้เห็นว่าเจแปนก็เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง และเป็นที่สนใจในเรื่องของกระแสข่าวส่วนตัว ไม่ต่างจากคนบันเทิงคนอื่นเช่นกันครับ หากตลกรุ่นใหญ่หรือยุคเก่าที่หลายคนนึกถึง จะมาจากตลกคาเฟ่หรือรายการทีวีทั่วไป ตลกรุ่นใหม่ก็คงต้องเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในโลกออนไลน์ ซึ่งเจแปนถือได้ว่าเป็นคนคนนั้น นอกจากรายการทีวีทางช่อง Workpoint ที่เขามาสร้างเสียงหัวเราะแล้ว ช่องทางคอนเทนต์ออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เจแปนสร้างเสียงหัวเราะได้ดีเช่นกัน สมกับที่เขาเป็นตลกรุ่นใหม่สุดฮอตประจำปี 2022 อย่างแท้จริงครับ